สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นการผลิตสื่อการสอนในรูปแบบวิดีโอโดยแอปพลิเคชัน KineMaster ในส่วนของวิชาวิทยาศาสตร์ไปดูกันครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะทำขึ้นเพื่อ เป็นสื่อการสอนเรื่องพืชมีดอกและพืชไม่มีดอกนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปสำรวจบริเวณรอบบ้านนะครับ เพื่อไปดูพืชดอกและพืชไม่มีดอกนะครับ ไปชมกันครับ
โดยก่อนที่เราจะไปสำรวจรอบบ้านนั้น เรามาดูความรู้เกี่ยวกับพืชดอกและพืชไม่มีดอกกันก่อนนะครับ ในส่วนของพืชดอกนั้น เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว จะสร้างดอกเพื่อใช้ในการสืบพันธุ์ มีส่วนประกอบคือ ราก ลำต้น ใบ และดอก พืชดอกมองเห็นได้ชัดเจน บางชนิดมีดอกขนาดเล็ก ส่วนพืชไม่มีดอกนั้น เป็นพืชที่ไม่มีดอกเลยตลอดการดำรงชีวิต ส่วนใหญ่สืบพันธุ์โดยการสร้างสปอร์ มีส่วนประกอบสำคัญคือ ราก ลำต้น และใบ
ต้นแรกนะครับ ก็จะเป็นพืชมีดอกก่อนนะครับ ก็คือต้นดอกเข็มมาดูกันครับ
เข็มต้นนี้เป็นเข็มที่มีดอกสีเหลือง ส่วนประกอบภายนอกที่มองเห็นได้ชัดเจน ก็ได้แก่ กิ่ง ใบ ดอกสีเหลือง และผลของดอกเข็มครับ พืชมีดอกข้างบ้าน ต้นต่อมาก็คือต้นกุหลาบขาวนะครับ ส่วนประกอบที่มองเห็นได้ชัดเจน ก็ได้แก่ลำต้นที่มีหนามของกุหลาบ ใบกุหลาบ และดอกสีขาวครับ รู้จักพืชมีดอกไปแล้วนะครับ ต่อไปก็จะพาเข้าสู่สวนปาล์มครับ ไปรู้จักกับพืชไม่มีดอกอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีอยู่ใกล้ตัวเราขึ้นอยู่บริเวณต้นปาล์มนะครับ เป็นเฟิร์นชนิดหนึ่งนะครับ เป็นตัวอย่างของพืชไม่มีดอกมาดูกันครับ
นะครับ ตอนนี้ก็พาเดินเข้ามาในสวนปาล์มนะครับ มาดูพืชไม่มีดอกนะครับ พืชไม่มีดอกที่เราจะเห็นได้ชัดที่สุดนะครับ ก็คือต้นนี้เราเรียกว่าต้นเฟิร์นนะครับ เฟิร์นเป็นพืชไม่มีดอกนะครับ เฟิร์นสืบพันธุ์ด้วยหลังใบของเฟิร์นนะครับ จะมีสิ่งที่เรียกว่าสปอร์ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ
เฟิร์นที่พบเห็นทั่วไปเป็นสปอโรไฟต์มีโครงสร้างประกอบด้วยราก ต้น และใบ สปอโรไฟต์สืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ โดยการสร้างสปอร์ ภายในอับสปอร์โดยทั่วไปของเฟิร์น จะเกิดรวมกันเป็นกลุ่มทางด้านล่างของแผ่นใบ เมื่ออาสปอร์แตก สปอร์จะปลิวตามลมไปตกตามที่ต่างๆ เช่น ในน้ำ บนดิน บนก้อนหิน หรือเปลือกไม้ ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ก็จะงอกเป็นต้นใหม่ ในส่วนของเฟิร์นบนต้นปาล์มนั้น จะกินอาหารจากทางปาล์มที่ตายและย่อยสลายแล้ว ดังนั้นเฟิร์นจะไม่แย่งอาหารของต้นปาล์ม หลังจากชมคลิปนี้จบแล้ว นักเรียนลองไปสำรวจรอบบ้านนักเรียนดูนะครับ ว่ามีพืชมีดอกและพืชไม่มีดอกอะไรบ้าง แล้วมาแลกเปลี่ยนกันครับ
ครับ ในส่วนของคลิปความรู้เรื่องพืชมีดอก และพืชไม่มีดอก ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับผม